เปิดเรตติ้งใต้เงาตะวันขึ้นสร้อยนาคีร่วงพระนคร 2410 ลาจอ ถือเป็นละคร3เรื่อง3รส3แนวจาก3ช่องที่ล้วนแล้วแต่เป็นความหวังของสถานีทั้งนั้นสำหรับใต้เงาตะวัน ช่อง 3 สร้อยนาคีช่อง 7 และพระนคร 2410 ช่องวัน 31 ว่าแต่เรตติ้งประจำวันที่ 6 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาเป็นเช่นไรตามไปส่องพร้อมกันเริ่มที่ใต้เงาตะวันช่อง 3 โดยหมากปรินและโบเมลดาเรตติ้ง 2 ตอนที่ผ่านมาทำไปได้ 2.4 และ 2.7 สร้อยนาคีช่อง 7 โดยนาวทิสานาถ บลิววรพลและการ์ตูนณัฐชาทำได้ไปที่ 3.2 และ 3.0 พระนคร 2410 โดยชอนจินดาโชติ ชาเลตวาสิตาแฮเมเนาทำไปได้ที่ละ 2.0 ตอนจบ 2.0